ยกอยู่ถนนเลยค่ะคนวานแหกับวานอยู่ถนนเลยพุ่น
บอกกับบ่เก่ง
อืมปลาอีหยัง ได้ พุ่นนะ โอ้ยวานแหอยู่กลางถนน โอ้นึกว่ามีแค่นี้พุ่นตรงนั้นก็มีตัวหัน เอาได้สุคน อีพุ่นก็ได้ได้สุคน โอ้ เบิ่งมาเบิ่งพี่น้องเอ้ยเพื่อนๆเอ้ยยกป่าอยู่หนทาง น้ำมากน้ำท่วมจ้ะ อ๋อ
ปลาหมอคางดำ
ยกวางนึงเนี่ยแล้ว
ในในหมอคางดำน่ะ
ไหน
ไม่มีไม่มีไม่มี พูดกันไปงั้นแหละโอ้ยเยอะนะครับ
ไป
ไปเอฟจับบนแหนมตะขาบน้ำ
ว้ายบลู
มาได้ฟาว ท่วมค่ะท่วมค่ะท่วมเนี่ย น้ำโขงขึ้นมาค่ะอำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคาย ท่วมท่วมค่ะท่วมเนี่ย ท่วมมาน้ำถนนเต็มไปเบิด นี่น้ำ นี่น้ำนี่น้ำท่วม
เดือนไปใส่เบ็ด
นี่น้ำเลยค่ะนี่นะ
จะไปใส่เบ็ด
เต็มเลยค่ะนี่ตั้งแต่ใส่เดือนนะคะนี่เต็มคนนี้น้ำ
ใกล้ๆมันปูว่าน้ำมา มาเฮ็ดส่งได้เฮ็ดส่งปลาน้อยเฮ็ดอันนั้น น้อยเนี่ยมันมีปลานิลใหญ่ก็มีบางตัวก็จะเท่าสี่นิ้วฝ่ามือนี่แหละ
อืม บ้านนี้ก็ได้หลายหลายโตใช่ไหมโอ้ อืม อืมได้หลายตัวเลย ยายละหมาน น้ำท่วมอำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคายตั้งแต่ปีห้าสี่พุ่นเด้อนี่นี่กลับมาอีกรอบหนึ่ง น่าสิมาอีกอยู่เพราะว่าน้ำยังลงมาจากประเทศจีนอยู่ค่ะ คุณยายนี่ก็ได้คุณยายข้างกันหันก็ได้นะ ได้เลยนะ ยายได้หลายเลย มาเป็นบาท น้ำยังหนุนลงมาเรื่อยๆอยู่ค่ะมานำน้ำโขงเนาะ แต่ว่าทาง ประเทศฝั่งซ้ายเนาะเพื่อนบ้านเราก็ยังท่วมอยู่ค่ะ ยังท่วมคือกันท่วมหลายคือกันนี่แหละค่ะ ภัยธรรมชาติอ่า ทั้งภาคเหนือภาคอีสาน ที่อยู่ติดเอ่อลำน้ำโขงนี่ เจอเบิดทุกจังหวัดเลยค่ะ แม่ละหมานี่แหละ ได้อีกละ พูดถึงว่าคันเลือกได้ก็บ่อยากให้ท่วมดอกแต่ว่าก็ในเมื่อมันท่วมแล้วเนาะ คือบางคนจนบ่มี จนได้ถิ้มบ้านน่ะค่ะอ่าจนได้ถิ้มบ้านอ่า เพราะว่าน้ำเข้าบ้าน ยังมีมาสมทบอีกเรื่อยๆพากันไปกระดุ้ง ถ้าเพิ่มอีกสอง ก็เรียงแถวกันไปละบอนไปตามถนนเลยเรียงแถวกันไปตามถนน ตั้งเรียงแถวไปตามถนน บ้านอยู่ข้างใน เดินไปตามถนน บตัวเลีย มันจังมาหนักกระดุงห่าง
ได้ ได้
โอ้
ปลาหมอ
อืม
น้องปลานิลก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
หมอข้างดำมาลูก
ได้ ว่าได้ ได้
ต้องเป็นกระดุงยุดยิดบ่
ติดไหมติดนะ ว่าติด
อันนั้นส่วนตัวรู้สึกว่ามีเป็นกระดุงยุดยิดแม่นอีหลี พอผาดขั้นส่งติ่งยุดยิดเลย
ปลานิล นินน้อยอ่ะ นี่ไงนี่ ก็ได้อยู่ไงได้ได้ได้นิดนึงก็ได้นะ ก็ได้ อ่าได้ไหมไม่ได้
ไหนแต่ผู้อยู่พี่ก็ยืมมืออยู่จะได้นอนบ่ได้นอนเงินอยู่นั่น
เอาเอาเอาไปกันนะพากันเมื่อ